สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะกับต้นข้าว Official ค่ะ วันนี้ค่ะเหมือนเดิมเรามา reaction เนาะรายการ เจ็ดแปดเก้า FLIP ค่ะทุกคน เจ็ดแปดเก้า FLIP Impression ค่ะ อี พี สอง ค่ะทุกคน อี พี นี้นะคะ เรามาในธีมในหัวข้อในชื่อว่า เจ็ดแปดเก้า ต่อติดผีไม่ต้องหนีเพราะผีตลก ชื่อมีความน่าสนใจค่ะทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ผมมินนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปล่าท้าผีครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะกลัวผี แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวผมครับ น้องๆของผมทั้งสองคนครับที่เป็นเทรนนีอยู่ แล้วก็ตอนกลางคืนเขาซ้อมกันดึกๆ เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นกับเขาครับ เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นกับเขาครับ
อ่ะ เราจะมาดูว่าใครกลัวผีนะทุกคนเนาะ
ไปดูกันดีกว่า
เพราะรายการ เจ็ดแปดเก้า FLIP ที่เป็นการปรับเปลี่ยนมุมมองความคิด
Boyfriend
ความชอบความกลัว
Boyfriend ไหม
เนาะ
Boyfriend ไหม
อ้าว
พี่มาทำไมอ่ะ
เอ้า
มี JINWOOK ด้วยเหรอ
ไหนบอกว่ามีเรื่องอะไรน่ากลัวจะเล่าให้ฟัง
ถ้าพี่อยากฟังเรื่องผีอะ
เราต้อง
ต้อง
ต้อง
ไปถ่ายรายการ เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า Flip
Impression
Impression
กลัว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 
สวัสดีครับพวกเราเจ็ดแปดเก้า Trainee
สวัสดีครับพวกเราเจ็ดแปดเก้า Trainee สวัสดีครับ ผมชื่อ JINWOOK ครับ
สวัสดีครับอัตโต้ครับ
สวัสดีครับมินครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เจ็ดแปดเก้า Flip Impression
อี พี ที่สองสยองไหมนะ
เอ๊ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ทุกคนจากที่ได้เห็นกันไปเมื่อกี้นะครับทุกคนพอจะเดาออกแล้วใช่ไหมว่าวันนี้เป็น
อีพีที่สองสยองไหมนะน่ารัก
challenge เกี่ยวกับอะไร
มากันสามคนเหรอ อี พี เนี้ย
ออกไหม
ผมไม่ออก เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ด้วย
ผม ตอนนี้ผมใจเต้นเร็วมาก
JINWOOK พูดเก่งเนาะ เนี่ยไปเลื่อนเจอ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า challenge วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
คลิปน้อง ณปัจจุบันน้องพูดเก่งมาก คืออยากรู้
กลัว
น้องจะเข้ากรมเหรอหรือว่า
เฮ้ย
ฮัลโหล
ใกล้ถึงเวลาน้องเข้ากรมแล้วเห็นแบบมี
เช็ครูป
ฉันส่งข้อความ
คนแบบ
พี่ส่งความอะไรล่ะ
เห็นเม้นต์เห็นแฮชแท็กอะไรที่ว่าเอออยากให้
อ่ะ
JINWOOK อย่าเพิ่งเข้ากรมอะไรแบบ
Challenge เจ็ดแปด
challenge เจ็ดแปด
นี้อ่ะ
แปด
เก้า
เก้า
เก้าต่อติด
คือใครมีข้อมูลตรงนี้ก็คือ
ผี
ผี
เสิร์ฟมาหน่อยคืออยากรู้
ไม่ต้องหนีเพราะผีตลก อ่ะดูหน่อย อ่ะต้องอ่านให้หน่อย
challenge คือให้ทุกคนนั่งล้อมวงกันและวางโทรศัพท์ไว้ตรงหน้าของทุกคนคนละหนึ่งเครื่อง
นานไป เอาไหม เมื่อบอกให้เริ่ม challenge
เมื่อบอกให้เริ่ม challenge ให้ทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปใครก็ได้ในหนึ่งคน โดยให้ถ่ายเป็นรูปแนวตั้ง
อืม
จำกัดเวลา สามสิบวินาที
สิบวินาที
อืม
ฉะนั้นเรามีเวลาแค่สามสิบวิในการหลบคนอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่ โอเค
โอเค
หลังหมดเวลา
หลังหมดเวลาใครที่ถ่ายรูปเพื่อนออกมาได้อยู่กลางเฟรมที่สุดและชัดที่สุดจะเป็นผู้ชนะและได้รับหนึ่งคะแนนนั่นหมายความว่าระหว่างที่แต่ละคนแข่งกันถ่ายรูป
อืม
จะต้องพยายามหลบไม่ให้เพื่อนถ่ายรูปตัวเองให้ได้โดยคนที่อยู่ในรูปถ่ายของผู้ชนะจะต้องเป็นคนโทรหาคนเห็นผีเพื่อให้เล่าเรื่องผีให้ฟังถ้าเข้าใจแล้วเริ่ม challenge ได้งั้น
ไปเลยไปแล้ว
ไป
โอเคครับ ตอนนี้พี่ทีมงานก็จะจัดเวลานะครับ เดี๋ยว challenge นี้เราจะเริ่มใน สาม สอง หนึ่ง
อ่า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 มันกดโอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ๊ยกดผิดอันเออกดผิดออกออกไม่ได้ ช่วยด้วย ออกไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายเลยยังไม่ได้ถ่าย
ชนะแน่นอน
ไม่ได้กดแล้ว
ครับตอนนี้พวกเราก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ได้ทำการเลือกรูปกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคน
ใช่
เสร็จแล้ว
เห็นแล้ว
ต่อจากนี้เราก็จะมาดูกันว่ารูปที่ทุกคนเลือกหนึ่งรูปนั้นใครจะเป็นคนชนะงั้นมาเริ่มที่ผมกันเลยดีกว่าพี่มินหลับตานะพี่มินหลับตานะ ไม่หลับตาจริงๆพี่มินอย่าแอบดู
ไม่ได้ดู
พี่มิน
เออเออ
มาต่อไปพี่ JINWOOK
เออ
ผมก็เป็นพี่มินเหมือนกันเพราะว่าผมรักพี่มิน
เอา โอ้ยใจจะขาด
<laughs> พี่มินโดนแกล้งสุดๆ
ไม่มั่นใจนะครับว่าจะชนะชนะไหม แต่ว่ามั่นใจในรูปนี้เฉยๆ พี่มินหล่อดี
อ่าจ้าจ้า
อ่า
ขอบใจจ้าเอาละของผมอันนี้ครับ จิ๊บจิ๊บ
และผู้ชนะได้แก่
เย้
โอ้ย
ไม่ใช่ผมก็พอแล้ว ผมยังไม่ต้องเจอผี
มันถ่ายโอ้โห
ผม
ซึ่งซีนนั้นเป็นซีนที่กำลังกดหากล้องอยู่หากล้องไม่เจอว่ากล้องอยู่ไหน
สู้ๆนะ
ขอบใจนะ
สู้ๆครับพี่มิน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องเป็นคนที่โทรไปหาคุณผี number one ครับเราไปโทรกันเลย โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะต้องโทรหาคุณผี number one แล้ว
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลา
ถึงเวลาแล้วไป
สู้ๆ
กดละหนึ่งสองพร้อม
พี่เป็นคนโทร ระวังไว้
ไป
ไม่อยากฟังอ่ะ ฟังคนเดียวสิพี่
เสียงเฮ้ยเอาละ รับไง นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวัยรุ่น
เสียงใครอ่ะ
อย่างนี้นี่เอง
เอ๊ะ
เอ่มขอสอบถามได้ไหมครับ
เอ๊ะ
ทำไมทำไมเขาถึงต้องบอกว่าคุณเป็นผี number one ครับ
เพราะว่าเรามีเรื่องลี้ลับจะมาเล่าให้ฟังครับผม
นี
นี่่ขอฟังหน่อยได้ไหม
ขอเห็นหน่อย
เรื่องนี้เป็นเรื่องของรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ
ณ หอพักอาคารห้า มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในวันนั้นเป็นวันปีใหม่
นักศึกษาส่วนใหญ่ก็กลับบ้านกันหมด แต่มีนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมยาว แล้วก็มีอาการทาง
ประสาทและเป็นโรคเครียดสะสม ก็
โทรศัพท์ขยับเอง
ด้วยปัญหาทางบ้านและการเรียน
ผู้หญิงคนนั้นจึงตัดสินใจจบชีวิตด้วยการกรีดข้อมือ
หลังจากนั้น สองถึงสาม วันถัดมา รูมเมทของผู้หญิงคนนั้นก็กลับมาจากการเที่ยวปีใหม่
ก็ได้พบศพเพื่อนกำลังขึ้นอืด
มือทั้งสองท่อนขาดออกจากกัน เลือดที่ไหลตามทางก็แห้งสนิทไปแล้ว ในห้องอบอวลด้วยกลิ่นเหม็นคาว
วันรุ่งขึ้น ทางมหาลัยสั่งปิดหอ ทางมหาลัยสั่งปิดหอ ปิดเรื่องทุกอย่าง และนิมนต์พระมาสวดอยู่หลายครั้ง
แต่ในกลางคืนที่ดึกมากๆ ยังมีนักศึกษาบางคนได้ยินเสียงร้องโหยหวน
ผีร้องน่ากลัว
ไม่ใช่ตลกนะเนี่ยไม่ได้ตลกนะ
เป็นเสียงที่เจ็บปวด ฟังแล้วขนหัวลุก
หลายปีผ่านไป หอได้เปิดให้นักศึกษาเข้ามาพักอีกครั้ง
รุ่นพี่ที่มหาลัยเล่าให้ฟังว่า มีคนได้เข้าพักในห้องนั้น โดยที่ไม่รู้มาก่อนว่าเคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้น
อยู่มาวันหนึ่ง เวลาประมาณตีสาม คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบมากๆ
คนที่พักในห้องนั้นได้ยินเสียงกุกกุกกักกัก ดังมาจากลิ้นชักใต้โต๊ะ
ไก่หรือเปล่า
เขาพยายามย่องเดินเข้าไปดู พอเดินเข้าไปใกล้ๆ
ก็ตกใจมากๆ
เขาเห็นมือเปิดออกมาจากลิ้นชัก แต่มือนั้นไม่มีนิ้ว พอเข้าไปใกล้อีก
ก็ได้เห็นหัวที่ไม่มีผม
และร่างกายที่พองกลมกระโดดออกมา แล้วพูดว่า
โนบิตะ นายล็อกลิ้นชักทำไม
โนบิตะ นายล็อกลิ้นชักทำไม
อะไรอ่ะ
นี่อันนี้ไม่ได้ตลกอ่ะเนี่ย
ไม่ตลกนะไม่ตลกมันน่ากลัวมากเลยรู้ป่ะรู้ป่ะเนี่ย
จริงมันไม่ตลกเลยนะ
ตลกตั้งแต่
เอาจริงว่าไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ไม่
ตั้งแต่มือที่ไม่มีนิ้วแล้วอะ
มือตั้งแต่เปิดลิ้นชักแล้วบอก
มือเลยชัก
กุ๊กกุ๊กกักกัก
ผมว่าผมทำอันนี้ได้ว่ะ ผมไม่เข้าใจอะไรเลย
โอ้ย
ผมว่าผมทำอันนี้ได้แล้ว
ผมนั่งขำอยู่
ผมไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะเขา
ก็นั่งกั้นขำผมอยู่แล้ว
มือไม่มีนิ้วออกมา
ไม่มีนิ้วออกมาจากลิ้นชัก
โดราเอมอน
มอน
โอ้ย โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือเกมที่สองของเราเกมจะเริ่มในสาม สอง
สอง หนึ่ง
หนึ่ง โอเคพี่ไม่ผ่านละ
หลบได้นะหลบได้นะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ย แป๊บนึง อย่างน้อยรอบนี้ถึงแม้จะโดนถ่ายผมจะเอาให้หล่อ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อ่ะตอนนี้ทุกคนกำลังพุงระบาด
โอ้ยตะคริวกินอีกแล้ว
พี่มีนอ่า อ่า
หมดเวลาหยุดครับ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 
อยู่แล้ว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 ครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ
อยู่แล้ว
และผู้ชนะได้แก่
เป็นการฟังเรื่องผีที่ แฮ่แฮ่แฮ่น่ากลัวจังเลย
เห็นไหมล่ะ
โอ้
เหมือนที่ JINWOOK บอกแหละ อี พี สองสยองไหมนะ
ไม่แป๊บนึงแต่ตอนนี้ผมไม่ได้คะแนนคนเดียววะ
ใช่ใช่
มันมีลงโทษอะไรอ่ะพี่
เดี๋ยว
รอติดตามตอนต่อไป
ออโต้เริ่มภารกิจการโทรหา
โต้ใช่ไหมต้องเป็นออโต้ใช่ไหม
ใช่
ผีโนสองขอ
ก็เรื่องเรื่องแรก
เฮ้ย มาแล้ว
อุ้ยรับแล้วสวัสดีครับ
เรื่องของหนูมันเกิดขึ้นที่
เกิดขึ้นที่
บ้านต่างจังหวัด
ใช่
ก็คือว่าช่วงนั้นน่ะไปเป็นเป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็จะไปนอนกับญาติอ่ะต้องเราเท้าความก่อนว่าก่อนที่จะมานอนคืนนั้นน่ะคือที่บ้านหลังนั้นน่ะมีการแบบ ตัดต้นไม้ทำลายป่าป่าไม้วิภาวดีออกไป เสร็จแล้ว ไม่มีการไหว้ไม่มีการขอคืนถัดมาคือด้วยความที่บ้านเนี่ยอยู่ข้างๆอันนั้นเลยไงก็เลยแบบ
พยายามเข้าใจ
คืนนั้นมี เสียงตรงระเบียงเป็นเสียงแบบเคาะ แบบนี้ นี่ก็เอ้ยตกใจละ ตกใจเฮ้ยเสียงอะไรวะด้วยความที่พี่ชายนี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อแบบเรื่องอะไรแบบนี้ เขาก็เลยแบบบอกว่า แน่จริงก็มาหรือวะ แน่จริงก็มาหรือวะ อะไรอย่างนี้ ก็มีเสียงอีกเป็นเสียงแบบ ใส่ที่ฟอนเล็บอะแล้วก็ขูดกับประตูอะ แบบ ก็เลยสวดมนต์กันเลย สวดสวดสวดใช่ไหม แต่คราวนี้ได้ยินเสียงกรี๊ด สวดสวดก็กรี๊ดเหมือนแต่คือแบบข้างบ้านได้ยินกันหมดเลยแต่ว่าคนที่ไม่ได้ยินอ่ะ คือคนที่สวดแต่ว่าคนที่ไม่ได้สวดอ่ะได้ยินคนที่ไม่ได้ยินอ่ะ คือคนที่สวดแต่ว่าคนที่ไม่ได้สวดได้ยิน พอสวดเสร็จใช่ไหม แล้วสิ่งมันก็เงียบไป สิ่งที่อยากจะพิสูจน์อีกของพี่ชายฉันก็คือเดินไปดูในประตูห้องน้ำมันจะเป็นประตูเขาเรียกว่าหน้าต่างระบายอากาศอะไรเงี้ยก็เลยชะโงกหน้าไปดูตรงระเบียงสรุปคือ มีรอยเท้าที่เป็นรอยเท้าที่แบบเหมือนไปเหยียบขี้เถ้าหรือแบบ อะไรสักอย่างเลอะแบบเต็มไปหมดเลยแบบรอยเท้าเหมือนคนวิ่งอ่ะ เป็นผีบ้าตาบอดเลย จริง จบละน่ากลัวไหมล่ะ อันนี้คือกลัวกันยัง
ตอนนี้กอด
กลัวนิดนึง
เย้
เบิกตัว
เบิกตัวผีนะครับ
ผีที่
ผีที่ยังไม่ตาย
และผีที่เป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็จะมาร่วมเล่นเกมกับพวกเราครับ
แล้วผีเราทำอะไรในเกมล่ะ จริง ๆ เราก็ทำทุกอย่างครบแล้วนะ
จะให้ผีเป็นคนถ่ายพวกเราสามคน แล้วพวกเราจะต้องแบบหนีผี
แสดงว่าเราสามคนน่ะต้องหลบผีแล้วก็ไม่ได้อยู่ในเฟรมของผีให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับใครที่ได้อยู่ในเฟรมของผี และเป็นภาพที่คนนั้นอยู่ตรงกลางเฟรมพอดี และชัดที่สุด คนนั้นจะไม่ได้คะแนนไปครับ ส่วน สองคนที่เหลือที่ไม่ได้โดนถ่ายจะได้คะแนนไปครับ
กลายเป็นผี
อาจจะหูจะหู
จะหู
ห้าสี่สามสอง
หลบไว้ก่อน หลบไว้ก่อนหลบไว้ก่อนหลบไว้ก่อน หลบไว้ก่อน เฮ้ยทำไมเล็งแต่ผมเลยอ่ะเฮ้ยเอา
เอาดี
เดี๋ยว
JINWOOK น่ารักมาก ดูดิ ดูอ่ะดู
ไว้ก่อน
ออโต้คือบ้าไปแล้วตอนเนี้ยพี่มินทำอะไร
รอบนี้นะครับจะมี สอง คนที่ได้คะแนน
เอาดิอเล็กน่ารักมาก
ซึ่ง คนเดียวที่ไม่ได้คะแนนก็จะเป็นคนที่โดนถูกถ่ายรูปที่อยู่ตรงเฟรมกลาง
เอา ดี นี่ว่าถ้าขึ้น
ซึ่งไม่น่าใช่ผมแน่นอน ผมไว้ใจว่าไม่น่าส่งรูป
จิน ข้าว ก็ได้นะ JINWOOK ต้นข้าวอะ
เพราะว่าถ้าผมไม่ได้คะแนนรอบนี้อะผม
ศูนย์เลยนะ
ผมโดนลงโทษนะ ผมศูนย์นะ เอาเป็นว่า
อ่ะเราดูรูป
ไว้ใจ
ฮะขอดูรูปหน่อย ขอดูรูปหน่อย
ขอดูรูปก็คือเป็นรูปนี้
ยังไม่ดูยังไม่ดูยังไม่ดู
ยัง
โบเลือกเป็นรูปนี้นะครับทุกคน ให้แดน
เอ้ยพี่อะไร
แป๊บนึง
อเล็ก
อาจจะไม่ใช่ผมก็ได้ อาจจะไม่ใช่ผมก็ได้พี่อเล็กอะ
ตายแล้วช่วยด้วย
คนเดียวกันเหรอ
น่ากลัวแปลก
หรือมันจะเป็นผมกันได้นะ
โอเค ทุกคนฟังนะ พี่โบจะประกาศ
ว้าว
คนที่ไม่ได้คะแนนในรอบนี้
ๆกลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ผมเหรอ ขอดูรูปได้ไหมอ่ะ โอ้โห อุตส่าห์ทำหน้าดีๆไว้
บทลงโทษก็คือการแต่งหน้าให้ JINWOOK กลายเป็นผีนะครับ
ทั้ง อี พี ฉันชอบตรงนี้ที่สุด อุ้ยน่ารั
อยากเห็นหน้าตัวเองไหม
ก
อยากเห็นครับ
เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูไหม
ได้ โอปโป มันมีวิธีการใช้แบบให้มันเห็นข้างหลังได้ด้วยนะ รู้ปะมันจะได้เห็นพี่ถ่ายอยู่อ่ะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
พี่ถ่ายอ่ะ ผมก็จะ
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ มันไม่เหมือนผีเลย
บอกแล้วเหมือนโจ๊กเกอร์
ครับก็เดี๋ยวจะมาถามทั้งสามคนกันเลยนะครับว่าจากที่เป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้วเนี่ยเป็นไงบ้างหลังจากที่มาเล่นเกมวันนี้แล้วก็ได้ฟังเรื่องผีมีอะไรที่ flip it better ขึ้นไหม
เอาจริงสองเรื่องแรกนะครับ ไม่กลัวเลยครับ
เพราะว่า
เพราะว่าไม่เข้าใจ
จบนะคะ เรื่องผีไม่ทำให้ JINWOOK กลัว เพราะ JINWOOK ไม่เข้าใจ
เรียนวันนี้นะครับ เรามีสองวิธีที่แก้ไขความกลัวผีได้
ก็คือ
ก็คือการไม่เข้าใจภาษาไทย และอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่เราจะชวนเพื่อนๆอยู่ด้วยกัน
แต่ตอนนี้ทุกคนกลัว JINWOOK หมดเลยนะ
ก็
กลัวกลัวเลอะเนี่ยไม่ใช่กลัว
เดี๋ยวผมไปลบแต่งหน้าให้
ก็เดี๋ยววันนี้เราก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับขอตัวให้ JINWOOK ไปล้างหน้าก่อนนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวทุกคนน่าจะออกไปน่าจะกลัว JINWOOK กันหมดนะฮะ
ผมต้องผมต้องรีบกลับไปล้างหน้าแล้ว ผมแบบเมื่อกี้เห็นหน้าตัวเองแล้วค่อนข้างที่จะแบบหนักใจอยู่
เอาการอยู่
โอเค
ฝากติดตามพวกเราทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการกดกระดิ่งติ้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 งหรือว่ากด subscribe ในช่องด้วยนะครับ
ฝากติดตาม เจ็ดแปดเก้า Trainee ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ผมอุตส่าห์พยายามตั้งใจฟังมากๆ แต่ตามเรื่องไม่ทันจริงๆครับ แบบ
ผีผีเล่ารู้เรื่องปะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
อ่าแล้วอ่าแล้วรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
อ่าเอาดีพี่จินทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยอ่ะขนาดโดนแต่งเป็นผียังน่ารักเลยคุณบ้าอะไรวะก็สำหรับ อี พี สองเปลี่ยนใจคนกลัวผีก็ JINWOOK บอกไปแล้วว่าไม่ได้เปลี่ยนใจให้ไม่กลัวเพราะ JINWOOK ไม่เข้าใจ อืมพี่ว่า JINWOOK ต้องฟังเรื่องผีของนี่ คือไม่เล่า รอเล่าให้ JINWOOK ฟังคนเดียว เนาะสำหรับวันนี้ จะลาแล้วนะ เพราะว่า ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เอาเป็นว่า ฝากติดตาม เจ็ดแปดเก้า FLIP IMPRESSION แล้วก็น้องๆวงไดวงบัสด้วยนะคะ ฝากติดตามคอนเทนต์อื่นๆของต้นข้าว Official ด้วย ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของน้องๆเจ็ดแปดเก้าน้องๆบัสไดฟ์หรือแฟนคลับของซีรีส์หรือเพลงของอื่นๆที่ติดตามต้นข้าวก็ขอบคุณนะคะที่เป็นแรง support ให้กัน ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์พวกเราขอบคุณมากจากใจจริงสำหรับวันนี้ต้นข้าว Official ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ